สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ว่าบ่ดอนติดโรคอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย โรคตัวมันระบาดหั้นแหละโรคอิหยังลัมปีสกินอิหยังนี่แหละพี่น้อง นี่เด้ งัวน้อยตัวนี้เนาะ มันเป็นตุ่มพี่น้องเอ้ย มันก็แบบว่าที่เจ็บๆขาแหน่ แต่อีตนมันพี่น้องเอ้ย บ่ดอนก็อุกนำมันได้นี่พี่น้องเห็นบ่ตุ่มมันนี่ ตุ่มมันแตกแล้วเห็นบ่อันหนึ่ง แล้วก็มีในขามันเนาะขามันก็แตกพี่น้องนี่ นี่ นี่แถวคอแถวหน้ามันนี่เป็นตุ่มเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ อืมพี่น้อง บ่ดอนกำลังให้เขามาซักยาเนาะพี่น้อง ให้เขามาซักยาให้ เขากำลังมา กำลังอันนั้นของเสือกมันไว้ แต่ว่ามันก็ยังกินเฟืองกินหยังอันนี้อยู่เนาะ เพราะว่าตุ่มมันมันขนมันหลายเนาะตัวนี้มันขึ้นตุ่มบ่ดอนบ่บ่บ่รู้จักเดะ ถ้ามันแตกพี่จั่งรู้ว่ามันอันนี้เนาะ เขามาซักยาให้ก่อน ซุมนี้บ่ได้เป็นหยังเนาะซุมนี้ บ่ทันเป็นหยัง เดี๋ยวกำลังให้ คนมาซักยาให้
มาอย่างนั้นเดี๋ยวเขาใส่
มาพี่คนโอ้ยดูเฮา
เอ้ยนี่
เอามาใส่พริกโอ้
คิงค่ำ
โอ้ยเอาลูกออกร้านออกว่าไง
อันนี้ได้ไหมเลยนี่
ใส่ดำ
นี่ตรงนี้ไหม
ไป
นั่ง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 
เออซักยามันก็อึ้งอยู่แล้ว
โอ้จากกู ไป
ถือว่าใส่ก็ง่วงเถอะ
ไป ไปยังเราทำนี่
มันหน่อยนะ
หน่อย
เอาเสือกเจ้าสอดเข้าในติ
เอา เออ
เฮ้ยเฮ้ย
หน่อยๆลดลดอะไร
เอาลูกเข้าอะไรแม่ล่ะ
ข่าวกันตียาว
มันบดีปึ่งเว้ย
มันเบิดในกล่อง
รถ
เอา
เอารถต่ำยังมัน
โอ้ยนะสมันไหนละเว้ย
ได้เอา
ปั๊บบาเดียวตัว
โอ้ยกับบ่ว่าอีแห้งได้เว้ยเฮาว่ามันแสบอยู่ได้
โอ
ฉีดเข้าฉีดเข้าผิวหนัง
้ยก็เริ่มปั๊บ
เอาหัวมันซุบนะยันมันสกยงของเข่งหั่นได้
หรือฉีดเข้า
บ่นะบ่สูบบ่สิบหรอกกระซักหรอกนะ
มันหูอยู่บ่
มันดีดแล้วนี่
มันนะเอาหัวซุบนะเอาเคยเฮ็ดแนวนั้น
เอาเอาอยู่ไสล่ะสิซักไสนี่
บ่นะบ่แอนี่ซักสิซักซักบ่นั่นมัน
นี่บ่แม่นบ่นี่
บ่บ่บ่ได้ซักตัวนี้ เออซักหันได้บ่
เอา
เอาหัวมันซุบแล้วนะแบบหัวบักแรม
โอ้ย
โอ้ยจะเกี่ยวเสือก
อันนี้ดังเออเลย
เอาหัวมันซุบก่อนพอซักสองเข็มเด้
เอาหัวฝากคนที่เขา
เออเอาปากมันอะไรเขา
ฝากมัน
ตายได้เฮ้ย
เอาอย่ามัน
ตายไหน เอา
เออเออเออ
เอาซักรถนะนี่มันจะเป็นยังวะ
เออ
กินไม่ได้เลย
มันจะเป็นอีหยังอ่ะเนี่ยแต่มาเองหรือไม่นี่ล่ะ
โอ้ยไว้กันจังไว้เฮ้ยโมเมนต์เมื่อที
แพทย์กันอะไรวะ
โอ้ มันใจอยู่แต่ว่า อย่ามันหักคอมันได้
ได้ได้ ไม่เอาเราหัว
กะสิย้านๆออกแหน่ติเฮ้ย
อ๋อ
ไหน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 งอยอยู่นั่น
ปวดเด้อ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 
เอาอีกเอาอีก เอ่อพอพอตัว
เออ
ได้แล้วบ่เนี่ย
เอาออก
อืม
ย้านๆมันเฮ้ยไว้ไว้
อันนี้ตุ่มมันแตกนะเอายาอันฉีดน้ำก็ได้คันเป็นเขาไก่ได้มันได้เขาไก่ได้อยู่บ่
โอ้เจ็บมันจะเป็นบ่อนเนี่ยบ่จากวะ
ฮะ
มันจะเป็นบ่อนเดี๋ยวยังมันขายขาย
บ่กระดูกมัน
บ่นะสรุยัง
ยาแล้วมึงหนึ่ง
บ่นะตุ่ม
บ่ตุ่มเลย
ยายา
ที่มันเจ็บบ่เด้
ยาหยังยาบ่มีห้อยหยังนะ
โอ้ตุ่มแล้วตลอดมันบ่ที่
นี่เอาไปฉีด
ยามันทันได้
มันเจ็บเจ็บ
ดอน
ออกมันทันได้ไปแลนหัน
นี่ร้อนเอาไปฉีดตัวมันแตกแล้วค่ะ
ยามันทันได้แลน
มันไปท่าบ่
ของประสันบ่สีดสีดคอยฉีดออกไข่ท้านี่ได้
โอ้
ฉีดบนปากมันน่ะโลด
โอ้อันนี้มันออก
ปัวแพ้ปัวแพ้
เป็นตุ้งว่าเฮามันได้ยินเสียงมันสักกะโยงเก่งมันบาปมัน
โอ้ป้องกันป้องกันไม่วัดแน่เนาะ
เตะ ป้องกันแมงบ้านป้องกันบ่ให้มันจับตัวนี้
เออ
มีบ่อนอื่นอีกอยู่บ่เฮ้ย
ได้ไร
ฮะ
สีดสีได้ๆเนี่ยมีบ่อนอื่นอีกอยู่บ่
เจ็บใจพูดไปบอกคนบางว่าเฮาเป็นตุ่มผักมันไม่มาคนเลยป่ะ แต่มันเป็นแห้งข้อมันสีไข่แบบงัวประสานต้นคิดแล้วมันเจ็บแห้ง
มันเดี๋ยวว่าซักตัวเดียวนี่วะ
เออ แค่ตัวเดียว
ฉีดใช้ได้ไรอีกฉีดใส่อีกได้ยามีสองตุ่มเบิดโอ้ย
แบบ
อืม
มันดีไอกินไปดอนเลย
แบบซัดซักป้องกันเด้อบ่
ซักป้องกันแปดแสนขวดหนึ่งซักได้สหาโตมันบอกอาจจะว่าเอื้อยบริซื้อมาซักป้องกัน
หก อยู่อยู่นี่หกบัตรซ่อนนี่หกแสนหกหกแสนหก
หกแสนของเบียดอืม
บางบ่อนกะ
หากหรือว่ามันเสียเอากำไรบ่นี่เด้พวกกสิกรรมมาร่วมอยู่กลุ่มบ้านเฮานี่
แพ้ เพราะว่ามันเอากำไร บ่อันเดียวกัน อันเดียวกันหมดเออมาหาราคาต่างกัน
แม่นบ่ สิแม่นกินกำไรหน่อยกำไร
เทื่อๆเขาก็เออกินกำไรหน่อยกินตั้งหลาย
กสิกรรมอยู่เมืองหันมาประชุมบังขึ้นไปร่วมอยู่กลุ่มน้ำไม้อุ้มนี่ ขวดละล้าน
อืม
สมาขายแพงแทนที่บาละ
ตอนนี้ก็ซักยาแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เป็นซึมๆหน่อยๆหนึ่งเนาะ เป็นว่าตุ่มมัน เอาอันนี้ใส่มันเลียกินหมดนะโอ้ เอายาฉีดใส่ยาเคี้ยวหั่นเนาะเห็นบ่ มันเลียกินหมดนะ เป็นแต่ตุ่มมัน พี่น้อง ตุ่มมันนั่นนี่ มันอยากชี้จะเปรียบนี่มันแต่ตุ่มหมดนี่ มันก็ตุ่ม เออเนาะพี่น้องลูกแนวนี้ก็เป็นบัดนี้ แต่อีตนนะ บ่เป็นหยังแล้วล่ะเด้อ งวดโตงามแท้พี่น้องลูกมัน เดี๋ยว จำมันจะเป็นแนวไรเนาะพี่น้อง สิเช้าหรือว่าจั่งใดเนาะ เห็นบ่เป็นตุ่มตุ่มใหญ่ไอ้ตัวนี้เห็นบ่อะไรสิแตก แตกเองมัน นี่ เฮาดูเฮาดูเบิ่งจึงเห็นเนาะ เป็นน้ำแมงไหม้อันนี้บ่มันกินมันคนมันหลาย เป็นจั่งใด เป็นมันไปกินเฟือง ไป เดี๋ยวสิแก้เสื้อออกให้ เพิ่นกินเฟือง เซางามตาหั้นบ่เข้าหมู่เนาะพี่น้อง งัวตัวนี้ซนมันจักเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเข้าหมู่เนาะพี่น้อง จั่งสิบ่ให้ตัวนี้ซนมัน กับตัวดำนี่มักซนมัน อีกสองตัว มันก็เลยบ่หาญเนาะพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด เฟือง